ดูเจ้านี้ของเสียน้อยนะครับ เสียน้อย
ดูนะ
เสียน้อยนู่นนู่นนู่นครับ
ของคลิปวันนี้
นั่นจันจวงครับจันจวง <laughs>
จวงอาณาการครับจันจวง
พี่จวงพี่จวง
แค่เราบอกแค่อ่ะนาของลุงพุทธวันนี้
โอ้เดินเป๊ะๆเลยนะครับโอ้นั่นนี่นาลงพุทธนาลงพุทธอันนี้นี่
มาดูเจ้า บวยเขานวดล่ะ
ของเสียน้อย นี่เจ้าของนาครับ ยิ้มสบายใจเลย
จะได้ข้าววันนี้จะได้ข้าว
<laughs> โอ้ก็เกียร์สบายนะนี่เกียร์สบาย
จานเดียวนะ
โอ้นกนางแอ่นครับสังเกตนกนางแอ่นเพียบเลยครับ โอ้ มาหากินแมลง แมลงที่ กระเด็นมาจาก กอข้าวโอ้ โอ้ย เป็นพันๆเลยนะเนี่ย มาดู ชาวบ้านเขาตากข้าวครับ ปกตินี้กรมทางหลวงขึ้นป้ายแล้วนะครับ ขึ้นป้ายห้ามตากแล้วนะครับแต่ว่า
แต่ว่า ชีวิตชาวนา
ก็ไม่มีทางเลือกครับเจ้านา ก็
สัมภาษณ์ลุงเลย
ทำไงได้ครับ
ได้กี่กระสอบ
ทำไม่ได้เนาะช่วงนี้ก็ ต่างคนต่างเกี่ยวเนาะมันไม่มีที่ตากครับ
โชคดี
โอ้จำเป็นต้องตาก
ช่วงนี้
เราก็อาศัยคำเสียงไป
ทางหลวงแกขยาย
แต่ก็ ทางกรมทางหลวงก็เหมือนจะห้ามแต่ก็เหมือนจะขึ้นป้ายเตือนเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้ว่าห้ามแบบเด็ดขาดเลย
ก็ไม่รับผิดชอบ
โอ้ไอเจ้านี่ของตาสา นี่ตาสา <laughs>
ถามภาษาหน่อยได้กี่กระสอบนะ
ตาสาได้กี่กระสอบตาสา
เออ
ได้ 75โอ้โหได้เยอะแท้ปีนี้
75 5 กระสอบ มีน้ำเนาะมีน้ำก็ได้ข้าว
นานิดเดียวเองได้75เลยเหรอ โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วนู่นตากยาวไปไกลถึงนู่นเลยครับ
ครับ
โอ้ประมาณ30 40 45 50 เมตรแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้แน่นอนฮะ โอ้ความขยันของแกครับแกมาดูแลตลอด ทำนาก็ไม่เคย ขาดก็มาดูแลตลอด นี่ตาสานาตาสาครับนี่ตากนี่ครับ เราก็ รับความเสี่ยงไปครับ ก็ไม่เป็นไร หวังว่า ก็จะไม่เกิดอะไร ที่ร้ายแรงกับพวกเราก็ ทำไม่ได้ครับ
ใส่ นาวแล้วก็ ทำดีแล้วไปใส่ของนาว
ชีวิตชาวนา
เพื่อทำดี
แดนอีสานใต้อย่างนี้แหละครับ
รถไปใส่ของนาวอยู่บ่ดื้อแล้วมันติด นอนอะไรเลย
ครับผม
แม่บนเน่า